สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องงานปั้นและงานสื่อผสมนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนของเราในครั้งนี้คือการรวบรวมเอางานปั้นหรืองานสื่อผสม มาสร้างเป็นเรื่องราว3มิติ โดยเน้นความเป็นเอกภาพ ความกลมกลืน และการสื่อถึงเรื่องราวของงานนะครับผม ลักษณะของผลงานปั้นและงานสื่อผสมนะครับ ลักษณะของผลงานปั้นงานปั้นก็คืองาน3มิติครับกินพื้นที่ในอากาศมีความกว้างความยาวความลึกนะครับ ซึ่งก็จะมีวัสดุที่มาทำหลากหลายต่างกันไป ตามความต้องการและตามพื้นที่ที่เข้าถึงวัสดุนั้นๆนะครับ เช่นขี้ผึ้ง ดินเหนียว ดินน้ำมัน กระดาษ แช่น้ำยุ่ยๆนะครับ แล้วก็นำมาผสมกาวปั้นนะครับ หรือดินญี่ปุ่นนะครับ ที่เขามาทำดอกไม้ต่างๆ ถือว่าเป็นวัสดุในการทำงานปั้นได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งงานปั้นก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่1นะครับ อย่างนี้นะครับที่นักเรียนเห็นนะครับเขาเรียกว่า รูปลอยตัว งานปั้นแบบลอยตัวทำไมถึงเรียกลอยตัว สังเกตว่าจะมีฐานอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็สามารถมองได้ดูรอบด้านเลยนะครับ เดินมาด้านซ้ายก็เห็น เดินมาด้านขวาก็เห็นนะครับ มองดูได้รอบๆรูปนะครับ แต่มีฐานอยู่ข้างล่าง อย่างเงี้ยเขาเรียกรูปลอยตัวครับนะประเภทที่2เขาเรียกว่า รูปนูนสูงนะครับ รูปนูนสูงก็คือ จะสังเกตได้ว่ามีพื้นอยู่ข้างหลังนะครับ มีพื้นอยู่ข้างหลัง แล้วลอยตัวออกมา นูนออกมาจากข้างหลัง นูนออกมาจากข้างหลัง ไม่มีฐานข้างล่างนะครับ จะนูนออกมาจากข้างหลัง แต่ฐานตั้งจะไปตั้งอยู่บนฐานอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ารูปจะมีพื้นอยู่ข้างหลังแล้วรูปนูนออกมาด้านหน้านะครับ นูนออกมาด้านหน้านะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่านูนสูงทำไมถึงเรียกนูนสูง เพราะมันนูนออกมาเยอะมากๆนะครับ อย่างสมมุติว่านูนออกมาประมาณ 50% ของวัตถุนั้นๆเลยนะครับ ประเภทที่3เขาเรียกว่า รูปนูนต่ำนะครับ รูปนูนต่ำนี่ก็จะนูนนิดเดียวครับ สังเกตก็จะเหมือนกันกับรูปนูนสูง คือมีพื้นอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็นูนออกมาจากพื้นนิดเดียว เหมือนเหรียญบาทเหรียญพระต่างๆ ที่เป็นรูปประเภทนูนออกมาจากพื้นนิดเดียวครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเหรียญบาทนะครับ เหรียญสตางค์นะครับ ก็จะมีรูปที่นูนออกมาจากเหรียญพื้นนิดเดียวนะครับ มากๆไม่มากนะครับ อันนี้เขาเรียกผลงานปั้นทั้ง 3 ประเภทนะครับ คือลอยตัว นูนสูง และนูนต่ำนะครับ และอันต่อมาที่เราต้องเรียนวันนี้ครับคือลักษณะของงานสื่อผสมหรือ mixed media นะครับ งานสื่อผสมก็คือการเอาผลงานศิลปะเอาผลงานทัศนศิลป์ต่างๆนะครับ มารวมกันอยู่ในชิ้นงานเดียวกัน ทั้ง งานปะติดทั้งงานจิตรกรรม ทั้งงานภาพพิมพ์วาดเส้น โดยใช้วัสดุที่หลากหลายมาอยู่ปะติดรวมกันอยู่ในงานชิ้นเดียวกัน อย่างนี้เขาเรียกว่า งานสื่อผสมครับ อย่างนี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีทั้งการระบายสีซึ่งเป็นลักษณะของงานจิตรกรรม อย่างเนี้ยมีปั้นนูนขึ้นมาจากพื้น อย่างนี้เขาเรียกงานประติมากรรมนะครับ เอามารวมกันแล้ววัสดุที่แตกต่างหลากหลายครับ เอามาตั้งแต่ประเภทกระจก โลหะ วัตถุสีสเปรย์พ่นเข้ามานะครับ อย่างนี้รวมกันหลากหลาย mix เอามา mix กันหรือสื่อผสมร่วมกันนะครับ ส่วนอันที่สองเนี้ย ถ้าพูดถึงเป็นแบบ อันที่หนึ่งนี่เป็นแบบนูนต่ำ นูนสูงได้นะครับ อันที่ สองรูปภาพที่สองนี้ก็จะเป็นแบบลอยตัวเห็นไหมครับ แต่ก็นำวัสดุที่หลากหลายครับ อันนี้ นำโครงสร้างงานสถาปัตยกรรม มาบวกกับงานจิตรกรรมระบายสีต่างๆ ลงไปวาดภาพระบายสีต่างๆ ลงไป แล้วก็มีวัสดุที่หลากหลายนะครับ มารวมกัน อย่างนี้เขาเรียกว่างาน mixed media หรืองานสื่อผสมนะครับ นักเรียน ลักษณะของงานปั้นนะครับ หลักการจัดทำงานปั้นนะครับ ก็มี ที่หนึ่งคือเราต้อง รู้จักการทำวัสดุ คือเรามีวัสดุที่มาเยอะแล้วนะครับ มาเยอะแล้วเราก็จะมาย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนที่จะเอาไปปะเข้าไปติดเข้าไปนะครับ ลักษณะของงานปั้นก็จะมีอยู่2แบบครับ คือเอาเข้ากับนำออกนะครับ ส่วนไหนที่ต้องการให้มันมีปริมาณเยอะให้มันมีเนื้อเยอะให้มันนูนให้มันเว้าให้มันนูนเราก็โปะเข้าไปครับ ส่วนไหนต้องการให้มันเว้าเราก็เอาออกมานะครับ ใช้เครื่องมือในการควักออกมา ขีดออกมา ตัดออกมานะครับ ในที่นี้ก็จะมาดูวัสดุที่มันเปลี่ยนสภาพได้ที่ครูพูดไปแล้วนะครับ ก็มีดินเหนียวนะครับ ดินขี้ผึ้งดินน้ำมันนี่นะครับ ในตัวอย่างนะครับ เราก็มาทำเป็นทั้งเป็นแผ่นเป็นวงกลมเป็นก้อนเป็นอะไรได้หมดนะครับ ลักษณะของวัตถุ นี่ดูตัวอย่างการปั้นอันที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ในนี้ก็จะมีทั้งที่คลึงดินนะครับ อันนี้เหมือนที่นวดขนมปังนะครับ เครื่องมือปั้นแบบตัดนะครับ แบบ ต่างๆนะครับ แบบลวดนะครับ อันนี้เป็นแบบลวดไว้ตัดไว้ขีดนะครับ นะครับซิลนะครับ แล้วก็วัสดุอันนี้เป็นดินน้ำมันครับ ลักษณะดินน้ำมัน ประเภทนี้เป็นแบบทำเป็นแบบปั้นแบบแผ่นครับ ก็คลึงดินให้เรียบเป็นแผ่นด้วยวิธีการนี้ เราอาจจะตัดบล็อกของเราแล้วก็อะไรนะครับ ตัดบล็อกกระดาษให้เรียบร้อยเป็นแบบแล้วเพื่อที่จะทาบกระดาษลงดินน้ำมัน แล้วเราก็จะได้ตัดเป็นสัดส่วนขึ้นมา แล้วก็มานำมาประกอบกัน ใช้กระบวนการทาง งานสถาปัตยกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อเอามาปะติดรวมกันแล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่าพอเราติดรวมกันปรับแต่งผิวแต่ละด้าน แล้วก็เพิ่ม หูตาจมูกปากเข้าไปตาม จินตนาการของแต่ละคนนะครับ โดยใช้เครื่องมือนะครับ อันนี้ใช้เครื่องมือที่เป็นลวดมาแปะมาตัดมาคว้านนะครับ นี่ก็จะได้รูปร่างรูปทรงสำเร็จรูปนะครับ อันนี้เป็นการ ปั้นแบบประกอบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการปั้น แบบนูนสูงนะครับเป็นการใช้ดินเหนียวในการปั้นนะครับ เมื่อสักครู่เป็นดินน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ก็มาขึ้นรูปตามโครงสร้างร่างรูปนี้ครับมีรูปต้นแบบร่างรูปแล้วก็ค่อย โปะดินเข้าไปครับ ตรงไหนต้องการให้นูนนะครับเนี่ยตรงไหนต้องการให้นูนแล้วก็โปะดินเข้าไป ตรงไหนต้องการให้เว้าลึกเราก็ใช้เครื่องมือปั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ควักออกมาตัดออกมานะครับ ตรงไหนต้องการให้เรียบก็ใช้การขัดการถูนะครับ ให้ผิวเรียบออกไปนะครับ แล้วดินเหนียวนี่จะต่างจากดินน้ำมันตรงที่ดินน้ำมันนะครับ เราปั้นแล้วถ้าเรางานเรายังไม่เสร็จเราก็สามารถวางไว้ได้เฉยๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยเราต้องใช้ผ้าคลุมอย่างตัวอย่างนะครับ ใช้น้ำพรมเข้าไปบนดินนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ เพื่อให้มีความชื้นอยู่ในดินแล้วดินจะได้ไม่แตกผลงานเราจะได้ยังอยู่ สามารถที่จะกลับมาแก้ไขมาเพิ่มมาปั้นต่อในภายหลังได้นะครับ อย่างนี้เป็นแบบนูนสูงนะครับ อันต่อมาสไลด์ต่อมานี่เป็นการปั้นแบบ ลอยตัวครับลอยตัว แต่วัสดุที่ใช้ก็เป็นขี้ผึ้งนะครับ เป็นขี้ผึ้งนะครับ ต้องใช้ความร้อนนะครับขี้ผึ้งเราก็วิธีการปั้นก็คล้ายๆดินน้ำมันครับ ลักษณะงานประติมากรรมก็จะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ตรงไหนที่ต้องการให้ นูน ต้องการจำนวนเยอะต้องการให้มันมี ส่วนที่ยื่นออกมาเราก็ใช้การทำแบบไหนครับนักเรียน ใช่ครับโปะเข้าไปนะครับ ส่วนไหนที่ต้องการให้มันลึกให้มันเป็นหลุมให้มันมีมิติเว้าลงไปแล้วก็ทำยังไงครับ ก็ ควักออกมาดึงออกมานะครับ ตัดออกมาด้วยเครื่องมือต่างๆนะครับ ในที่นี้สังเกตว่าวิธีการก็จะเปลี่ยนไปครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับครูก็จะใช้ไดร์เป่าขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งพอเราปะไปโปะไปสักพักมันก็จะแห้งแข็งนะครับ เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราต้องการความอ่อนของขี้ผึ้ง เราก็ใช้ไดร์ใช้ความร้อนเป่าเข้าไปครับ ให้มันขี้ผึ้งบริเวณนั้นมีความนุ่มนิ่มแล้วเราก็สามารถที่จะ กดนะครับ สร้างรูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการได้ แต่ส่วนไหนที่เราต้องการ แกะ รูปร่างรูปทรงให้ละเอียดให้เป็นเส้นเป็นอะไรละเอียดแบบนี้เราอาจจะต้องการให้ขี้ผึ้งแข็งแล้วนะครับ เราค่อยใช้เครื่องมือในการ ขูดขีดเป็นเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นลอยตัวนะครับนี่สังเกตว่าเราจะสามารถดูได้รอบด้านเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับ ส่วนงานที่2ที่เกี่ยวข้องกันคืองานสื่อผสมนะครับ งานสื่อผสมก็เป็นการนำผลงานนะครับ ศิลปะ แขนงต่างๆ มารวมอยู่ในกัน ในที่นี้จะสังเกตจากผลงานนักเรียนจะสังเกตได้ว่า มีการเตรียมวัสดุทั้งที่เป็นสีเป็นเปลือกไม้เป็นกระดาษเป็นดินสอเป็นวัสดุธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเอาต่างๆ มารวมกันนะครับ หลังจากที่เราร่างภาพ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตัดว่าเราจะวางแผนว่าเราจะใช้วัสดุไหนนะครับ อยู่ในชิ้นงานใดนะครับ เราก็เริ่มปฏิบัติงานทากาวปะติดลงไปนะครับ ระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ การนำวัสดุที่หลากหลายมารวมกันนะครับทำให้เกิดงาน สื่อผสมแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นงานที่ สามารถมีมิตินะครับ ลึกออกมาเป็นนูนต่ำนูนสูงก็ได้เป็น อาจจะเป็นลอยตัวอยู่ในงานเดียวกันก็ได้ อย่างที่เราได้ดูตัวอย่างไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ การแสดงผลงานปั้น หรือส่วนผสมเป็นเรื่องราวสามมิติ ผลงานปั้นหรือสื่อผสมที่จะนำมาแสดงเป็นเรื่องราวสามมิติได้อย่างสมบูรณ์นั้นนะครับ จะต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมดูแล้วสามารถสื่อจินตนาการตรงไปกับเรื่องราว ที่เราต้องการสื่อได้ ที่เราต้องการให้เห็นได้ เราจะปั้นรูปอะไรปั้นรูปการ์ตูนแบบไหนนะครับ ปั้นรูป เรื่องราวแบบไหนนะครับ เราจำเป็นต้องมี1กรอบแนวคิดว่าเราจะทำอะไร2แล้วเราก็ไปร่างภาพออกมาว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้มีขนาดแบบนี้สูงเท่านั้นเท่านี้นะครับ แล้วเวลาเอาไปนำเสนอเนี่ยครับเราจะได้รู้ว่า งานเรามันมีความแก้ไขได้ยังไง มีความน่าสนใจยังไง ส่วนการสร้างสรรค์ผลงานนั้นจะปั้นนะครับ ออกมาแล้วจะใช้แสงไฟนะครับกับงานของเราจุดไหนมุมไหนจะใช้ เนื้อหายังไงเป็นฉากหลังสร้างบรรยากาศให้น่าสนใจ อันนี้คือการนำเสนอการแสดงผลงานนะครับสำหรับวันนี้ การนำเสนอเนื้อหาเรื่องงานปั้นและงานสื่อผสม ก็สิ้นสุดลงแค่นี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานตามกิจกรรมนะครับ อยู่ในโน้ตในกลุ่มไลน์ของเราครับผม สวัสดีครับ